หนึ่งจุดแปด ที อาร์ ดี SPORTIVO นะครับ มาพร้อมวิงหลังนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับแนวสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับล้อแม็กเป็น ที อาร์ ดี นะตัวนี้ดิสเบรกได้เป็นสี่ล้อ ดิสเบรกได้เป็นสี่ล้อนะครับล้อแม็กเป็น ที อาร์ ดี แล้วนะครับสติกเกอร์ประตูอยู่ครบ นะครับผมบอกเลยว่าภายในโคตรสวยนี่เดี๋ยวผมพาไปดูข้างใน พาไปดูข้างในนี่เป็นไง เนียนไหมครับ นะเนียนไหมครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับ Toyota Corolla Altis คันนี้ นะครับหน้าจอ Toyota แท้เดิมโรงงานนะครับระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับเป็น Duo วี วี ที ไอ เป็น Duo วี วี ที ไอ นะครับ Altis หน้าแบนมีเครื่องสองตัวนะครับ นะดูตัวเบาะเป็นไง สวยกริบผมบอกแล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการตัวรถที่ผ่อนไม่แพงนะ สี่สาห้าพันก็คันนี้ตอบโจทย์แหละเนาะสำหรับตัว ที อาร์ ดี นะครับดูล้อแม็กกันอีกครั้งหนึ่งนะสวยมากนะด้านหน้าก็จะมีสเกิร์ตรอบคันมาให้นะครับคันนี้เสนอขายในราคา สองแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทรถเลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับขายไมล์แท้ไม่กลับไม่กอนะครับใครอยากได้รถสวยๆผ่อนเบาๆก็ คันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีรถต้องบอกว่าเป็นรถไซส์เล็ก นะครับแล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณเอ่อสี่ห้าพัน นะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับกับ Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด นะครับเป็นตัว SPORTIVO นะครับเป็น ที อาร์ ดี SPORTIVO นั่นเองนะครับจริงๆรถคันนี้เข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะตอนแรกมันติดจอง นะพอดีเขาจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับวันนี้ก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับรถหลุดจองมานะครับ คันนี้คือ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด ที อาร์ ดี SPORTIVO ปี สองพันสิบสาม นะครับ นะต้องบอกว่ารถสวยมากจริงนะรถเรามีไปเก็บงาน กันชนแล้วก็ขัดสีมารอบคันให้เรียบร้อยนะครับคันนี้เลขไมล์ สองแสน สองแสนหนึ่งหมื่น นะเราขายเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่กลับไม่กอนะครับ ตัวนี้นะมันเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับสำหรับ Altis ตัว ที อาร์ ดี นะ Altis หน้าแบนเนี่ยมันมีเครื่องเครื่องยนต์สองตัว นะครับมันมีเครื่องอ่า วี วี ที ไอ ตัวหนึ่งนะที่เป็นตัวเก่าแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่เป็น Duo วี วี ที ไอ นะครับแต่ว่าคันนี้เป็น Duo วี วี ที ไอ แล้วนะครับซึ่งมาพร้อมเกียร์ ซี วี ที ที่เป็นตัวแรกเลยนะสำหรับตัวที่เป็น ที อาร์ ดี Sport ก็จะมีชุดแต่ง นะครับคันนี้ราคา สองแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนได้นานสูงสุดก็หกปีนะค่างวดอยู่ ห้าพัน นิดๆนะครับระบบไฟหน้านะครับก็ต้องบอกว่า แท้เดิมโรงงาน แท้เดิมโรงงานแล้วก็ตัวกระจังที่เป็น detail ของตัว S Sport นะครับไม่ใช่ S Sport สินะ ที อาร์ ดี นะมันจะเป็นสีเทาแบบนี้ มันจะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมชุดสเกิร์ตนะครับรอบคันแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กก็เป็น ที อาร์ ดี นะครับล้อแม็กตัวนี้ก็เป็น ที อาร์ ดี นะครับตรงรุ่นเลย กระจกเดิมทุกบานนะครับ กระจกเดิมทุกบานนะคันนี้มันดีนะมันได้ตรงที่มันเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นั่นเองนะครับ ถ้าใครใช้ Altis จะทราบดีว่ามันมีเครื่องยนต์ สอง เครื่องนะที่เป็น วี วี ที ไอ ธรรมดากับ Duo นะครับนะคันนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ สติกเกอร์คาดข้างเดิมนะครับ ที อาร์ ดี SPORTIVO แบบนี้นะครับ เป็นสีเทาตัดสีดำแดง นะครับ ได้ดิสสี่ล้อนะ Altis หน้าแบนเนี่ยมันจะมีทั้งรุ่น J รุ่น E รุ่น G นะครับคันนี้เป็น ที อาร์ ดี แท้นะครับ ตั้งแต่ออกห้างมาเลย นะครับมีชุดแต่งรอบคันเห็นแบบนี้นะครับล้อหลังก็เป็น ที อาร์ ดี นะครับ พร้อมดิสเบรกนะครับนะรถปี สองพันสิบสาม นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ minor change ใหม่เนาะเป็น แอล อี ดี ทั้งสองฝั่งตัวนี้นะครับ แล้วก็กันชนด้านหลัง นะเป็น ที อาร์ ดี นะครับ พร้อม diffuser ด้านล่างที่เป็นสีดำพร้อมโลโก้ ที อาร์ ดี ตรงนั้น นะไฟทับทิมซ้ายขวาคาดหลังอยู่ครบนะครับ โลโก้ก็เดิมๆนะ หนึ่งจุดแปด ที อาร์ ดี SPORTIVO แบบนี้นะครับนะ ที อาร์ ดี SPORTIVO นะครับ Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด ที อาร์ ดี SPORTIVO มาพร้อม wing หลังหรือตัวสปอยเลอร์นั่นเอง นะหรือตัวสปอยเลอร์นั่นเอง นะครับนะสีตัวรถนะครับก็ต้องบอกว่ามีการขัด การเก็บงานสีมาแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถปี สิบสาม ถ้าจะใหม่ปิ๊งขนาดนี้มันก็ไม่ใช่นะครับ แต่ว่ารถเราคัดโครงสร้างนะครับ ต้องบอกเลย นะครับรถมีเก็บงานสีแน่นอนนะครับรถปีต่ำๆแบบนี้นะครับ ผมก็เรียนแจ้งตรงๆนะ จะได้ไม่ผิดใจกันดีกว่าเนาะ นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์นะที่เป็นงานไฟเบอร์เนี่ย ออกห้างมาเลยนะ ที อาร์ ดี SPORTIVO นะครับ นะขาไฟบงไฟเบอร์เนี่ยเดิมหมดนะครับเจาะเก็บมาเก็บงานมาอย่างดีนะครับ เพราะว่ามันติดจากศูนย์มานะมันติดจากศูนย์มากระจกนะครับ หน้าหลังซ้ายขวาทุกบานเป็นโตโยต้าแท้หมดเลย นะครับถือว่าสมบูรณ์นะสองสี่เก้านะครับ ใครต้องการตัวรถเล็กๆนะครับแล้วคันนี้ผมบอกเลยว่าภายในสวยเนียนมากนะเบาะตัวนี้เราไม่ได้ทำเลยนะครับรถเราซื้อมาเป็นแบบนี้เลยนะสำหรับตัวเบาะ นะครับเบาะมันจะเป็นตรงรุ่น ที อาร์ ดี เลยนะครับ จะเป็นเบาะดำด้ายแดงนะเบาะก็จะเป็นดำแดง นะครับ ผมแผงประตูนะครับ ก็จะไม่เหมือนตัว Altis ธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยผ้าที่เป็นลาย ของ ที อาร์ ดี นะ มันจะเป็นผ้าอีกแบบนึงนะนิ่มๆ นะครับ กระจกเห็นปะโตโยต้าเดิม นะครับ แล้วก็มือจับประตูเป็น gloss high back กระจกเป็นไฟฟ้า สี่ บาน ออโต้บานคนขับบานเดียว นะครับ ลักษณะตัวเบาะที่นั่งตอนสองนะครับสำหรับ Altis ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้เฉพาะรุ่น ที อาร์ ดี นะ นะ มันจะเป็นอย่างนี้ เป็นผ้าสลับหนังเห็นไปตั้งแต่หัวหมอนเลยนะครับ แล้วก็เดินด้ายคู่มาแบบนี้ นะครับ ด้ายก็จะเป็นสีแจ่มๆหน่อยนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ คันนี้ก็มีตัวพรม หก ดี นะ เข้ารูปไปให้ นะ เป็นพรม หก ดี นะครับ นะ กันสาดก็จะเป็นสีทึบ นะ เป็นสีด้านนั่นเองนะสำหรับกันสาด นะ ผมบอกเลยว่าภายในคันนี้สวยมาก สวยมากจริงๆนะดูนะ เบาะเป็นโทนสีดำนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลเป็นสีดำจอก็เป็นจอแท้เลยนะครับ จอแท้ออกห้างมาเลยนะครับ กับตัว Altis นั่นเอง นะครับนะดูลักษณะตัวเบาะกันก่อนนะครับ หลายท่านต้องบอกว่า ไม่ค่อยได้เห็นนะว่า ที อาร์ ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือกระบะนะครับ ตัวเบาะเขาจะสลักแบบนี้หมดเลย นะครับ นะ Fortuner ก็เป็นนะ Fortuner ก็เป็นนะครับ ตัวเบาะเขาจะปักมาเป็น ที อาร์ ดี SPORTIVO นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นผ้าพิเศษ นะหุ้มด้วยหนังแล้วก็มีหนังฉลุเป็นรูมาแบบนี้นะครับ คันนี้นะรถปี สองพันสิบสาม นะครับ นะผมบอกเลยว่าสวยเนียนกริบเนี่ยคันนี้นะครับนะระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ แอร์เป็นอัตโนมัตินะครับ เป็นโซนเดียวนะ นะครับหน้าจอนี่เป็น Toyota แท้เห็นปะ ปี สิบสาม นี่เชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะ เป็นไง นะครับ อันนี้คือจอแท้เลยนะ เกียร์เป็นอัตโนมัตินะครับ ซี วี ที นะอัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ แล้วก็พวกคอนโซลตรงเนี้ยเดิมหมดเลยนะ นะเดิมหมดเลยนะ power outlet ที่เก็บเหรียญนะหรือที่จุดบุหรี่ นะครับ แล้วก็มีที่แขวนของด้านข้างมาให้นะสามกิโลนะรับน้ำหนักได้ นะครับ ก็ต้องบอกว่าถือว่าน่าใช้งานนะ ผมขายตามเลขไมล์แท้เลยนะ สองแสนหนึ่งหมื่น นิดๆแต่ผมจำไม่ผิดนะ สองแสนหนึ่งหมื่น นิดๆแต่ตัวรถเนี่ยโครงสร้างเดิมหมดเลยเดี๋ยวผมให้ชม นะครับพวกห้องเครื่องฝากระโปรงฝากระโปรงนะครับ เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูก่อนนะครับพอเข้ามาฝั่งคนขับก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย scuff plate ไงเอาติดครบไหม เสา B นะครับ เดิม เดิมหมด นะครับ เบาะเราไม่ได้บิ้วนะ นี่เบาะเดิมนะ มีรอยยับอยู่นะ นะ อันนี้คือเบาะเดิม ออกห้างป้ายแดงมาเลยนะ นะครับ นะพวงมาลัยนะ เป็นหนังสามก้านนะ เป็นทรงสปอร์ต เป็นทรงสปอร์ตยังไง เพราะว่ามันเป็นก้านตัด ก้านตัด ตัวนี้จะมีทั้ง Altis แล้วก็ Vios ที่เป็นตัว อี เอส นะ ถ้าเป็น Vios ตัว อี เอส ก้านก็จะตัดแบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็นตัว ที อาร์ ดี Sport นะ เพราะฉะนั้นนะ ตรงเนี้ยมันก็จะมีครบนะ ไฟตัดหมอก ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็แจ้งเตือน Security อะไรต่างๆนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็น Multi Function ฝั่งซ้ายนะครับ นะ เอาไว้ปรับตัววิทยุตัวนั้น ปรับตัววิทยุตัวนั้น นะครับ นะหน้าปัดเรือนไมล์นะ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสี่ กิโลนะครับ เราขายไม่แท้ไม่กลับไม่กอนะครับ เพราะว่ารถเราเอาประวัติศูนย์นะครับ ลูกค้าสบายใจได้อันนี้ก็แจ้งเลยถ้าใครไม่ติดเลขไมล์ก็ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะสำหรับใครที่ต้องการตัวรถแบบขับชิลๆต่างจังหวัดผ่อน ห้าพัน สบายๆ แล้วผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย เครื่องโคตรแรงเลยนะ สำหรับ Altis นะ นะ ดูเปิดฝาโปรงมาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ เครื่องยนต์ตัวนี้นะใช้ถึงปี สิบเจ็ด สิบแปด เลยนะ ไอ้ Duo วี วี ที ไอ เนี่ยเป็นสี่สูบเรียงนะ บล็อกเครื่องยนต์เหมือนตัว Altis ตัวก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็นตัว Minor Change ล่าสุดเลยนะ Duo วี วี ที ไอ นะเกียร์มันอ่าเกียร์ออโต้นะเป็น ซี วี ที นะครับ นะห้องเครื่องอย่างเนียนอย่างเดิมนะดูเลยนี่ แก้มเกอร์ไม่มีแกะ เป็นไง คลิปคันนี้ผมบอกแล้ว นะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับนะรถสวยๆเดิมๆรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับดูพวก ด้านล่างนี่เป็นไงใหม่หมดผมบอกเลย นะจริงๆอ่ะมันเข้ามาปุ๊บมันยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำอะไรมันติดจองไปแล้ว นะแต่ว่าทีนี้เขาจัดไฟแนนซ์แล้วเกิดติดปัญหานิดนึงนะครับเขาก็เลย ขอยกเลิกไปนะครับคันนี้ก็เลยหลุดมาเนาะก็เลยมารีวิวให้ชม นะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด ที อาร์ ดี SPORTIVO นะครับคันนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรสวย